สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบกันตอนเช้าแล้วนะครับเนาะ พามาเบิ่งบรรยากาศ ยามบ่วงลวดครับกับเป็นกับเหล็ก มื้อนี้เช้าของวันที่สิบหกครับ สิบหกมกราคมออกมา รุ่น บ่วงกับ กับเหล็กกันครับ มีผลงานบ่นะมื้อนี้ ไม้มื้อนี้เป็นไม้ข้างถนนครับเป็นป่าหญ้าขนบ่ หลังแรก โอ้ย บ่ลั่นเลยครับหลังนี้ หลังที่หนึ่ง บ่ลั่นครับหลังที่สอง ก็บ่ลั่นอีก ตรงนี้มันมีคนมากวนหลายแล้วครับสงสัยหนูบ่มาเซามาน่ะ หลังที่สามก็ อึ๊บ บ่ลั่น หลังที่สี่ โอ้ บ่ลั่นอีกครับ ใส่ไปสามสี่จุดนะครับมื้อนี้ แต่ละจุดนี่ก็ห่างกัน ผู้ใดมาบอกหม้องใดก็ขี่รถไปหม้องนั้น ไปหาเลาะใส่เลยครับ อืม เอ๊ ตรงนี้ได้ใส่บ่คือมีรอยไหม บ่วง อันนี้น่าจะเป็นผมมัดนะครับ แต่บ่รู้ว่าใส่ไปไส ไม้นี่ เอ อืมไม้นี่อยู่ไส เอาสิบ่ได้หาแล้วบ่ หรือหาบ่วงจะเข้ากันครับ จุดที่หนึ่งเมื่อกี้บ่ถูกจักโตเลยครับแล้วมาเบิ่งจุดที่สอง เอ เพิ่นมาหากินบ่เห็นแต่รถมอเตอร์ไซค์ ครับ เบิ่งจุดที่สองเลยครับจุดนี้เป็น กับดักครับกับเหล็ก อึ๊บสามหลัง ใต้ห่มไม้ข้างป่าอ้อย บ่แน่ใจว่าเหยื่อมันสิ หลังที่หนึ่ง ไม่มีอาการใดๆเลยครับ หลังที่สองเลย โอ้ย หลังที่สองก็บ่ติงเลยครับ หลังที่สามอยู่ฝั่งพุ่นฮะ ย่างมาเบิ่งหลังที่สามเบิ่ง หลังที่สามก็บ่น่าจะ มีอาการห้อยกัด เอา จุดที่สองก็บ่ถือครับเดี๋ยวเก็บก่อนครับ นี่คือจุดที่สามครับ ผ่านมาสองจุดเมื่อกี้นี้ บ่มีความหมานเลยครับ จุดที่สามจุดนี้เป็นข้างเอ่อถนนคือเก่านะครับ แล้วก็เป็นสวนยางเขาเจ้า ตัวนี้ใส่เป็นกับเหล็กแล้วก็ บ่วงลวดไว้ มีความหมานบ่เนาะมื้อนี้ โอ้ย ไหนครับ อืมบ่มาไกลเลยครับ หลังแรก หลังที่สองก็บ่มาไกลเลยครับ อือหือมีแต่ฮอยขวดกินกับขี้ หนูบ่เข้าใกล้กับเลย ทางนี้ล่ะ ขี้หนูก็ขี้บักใหญ่หนึ่งเลยอย่างนี้ เก็บครับเก็บ งามบ่เนาะสิหมานบ่เนาะมื้อนี้ เอา ต่อเลยครับ สวนยางพาราเพิ่นฮ้อยเพิ่นมาจีดบ่เนาะเมื่อคืนนี่ น่าจะมาอยู่นะครับ อืม เห็นไหมครับไม้ กับเหล็กขาวๆพุ่นล่ะ ทางนี้เป็นไง ฮะ น้องนี่ลั่นครับแต่ว่า บ่ถึกหยัง มีแต่ฮอยลั่น เอ้า โอ้ยเสียดายแต่ว่า ลั่นแต่บ่ถึกครับ เหี่ยหัวมันยังอยู่คือเก่าอยู่ เอ้า หลังที่สาม เอ๊ คือลั่นวะ ลั่นแต่บ่ถึกเด้อนี่ อะมันหลุดออกแล้ว ต่อเลยครับ แสดงว่าหนูออกอยู่นี่ แถวนี้เป็นบ่วงครับ บ่วงลวดบ่ถือเลย บ่วงลวดอีกหลังหนึ่งกะ มิดเลย ตรงนี้อีกหลังหนึ่ง อึ๊บ แล้วก็ตรงนี้อีกหลังหนึ่ง บ่ถืกครับ กับเหล็กตรงฮอยขวดกินเด้อเรื่องใด บ่มาใกล้เลยครับ บ่ลั่นบ่มาใกล้เลย บ่มักเหยื่อบ่หัวมันบ่หรือว่าบ่มักกิน น้ำหอม น้ำหอมนี่เปลี่ยนสูตรมันก็เลย บ่มาใกล้บ่เลยจั่งใด หลังนี้ครับโอ้ยหลังนี้ก็บ่มาใกล้เลย ฮอยกัดเพกใหม่ๆอยู่นะ อ๋อเดี๋ยวเก็บก่อนครับ น่าจะไปพ้อกันหมายที่สี่เลย กับเหล็กเฮาสิบ่หมานอีหลีบ่ครับกับเหล็กนี่ กับเหล็กก็ บ่ถึกแต่ก็ยังบ่วงลวดอยู่ดอกครับเดี๋ยวเบิ่ง ย่างเลาะเบิ่งบ่วงลวดทางนี้กัน เอ้า หลังนี้เป็นมุนๆครับ มีอาการแล้วมีอาการแล้ว นั่นดิ อืมมาแล้วครับดำๆนะ ตัวแรกครับเอ้าถือว่าหมานคือเก่านะครับ เราเก็บกัน ไปต่อกับจุดที่สี่เลยครับ ใส่บ่วงไว้หลายหม่องครับมื้อนี้สี่หม่อง แต่ละหม่องห่างกันครับ อันนี้เป็นป่าอ้อยของผมเองครับ ไอ้ เป็น เอ่อสอกาบบ่เนาะเขาเจ้ารณรงค์บ่ให้ตัดแบบเผา โอ้ยซุมเฒ่าแก่ใหญ่ๆก็สิโอเคเด้อครับเขาเจ้ามีรถ ตัดอ้อยที่เป็นแบบ รถคันใหญ่ๆเนาะแต่ว่าซุม เอ่อเกษตรกรที่เป็นแบบ รายย่อยเลยครับคนที่เขาบ่มีรถตัดอ้อยก็สิได้จ้าง คนมาสอกาบแล้วก็ต้นทุนการจ้างก็แพงอีก อ้อยก็ราคาแค่ ตันละ พันเอ็ดพันสองหนึ่งก็อาจสิขาดทุนหลายเติบอยู่ครับ เห็นหลายคนเพิ่นพากันจ่มว่า เป็นหยังเกษตรกรคือจั่ง มักเผาแต่เขาเจ้าบ่ได้มักดอกครับแต่ว่ามันหั้น ลดต้นทุนการ จ้างงาน แล้วก็ตัดได้เร็วกว่าครับ ไป ไปเบิ่งกันนะ ใช่ล่ะ อยู่ป่าอ้อยผมใส่เป็นกับเหล็กเกือบเบิดเลยครับเพราะว่ามันบ่มี คลองเนาะ โอ้ น่าจะบ่รู้จัก กับเหล็กเลยครับ บ่ลั่น บ่มีหยังมาใกล้เลย ใช่ล่ะเชือกเลย เอ้า อันนี้ปลอดภัยครับแต่ว่านี่นะขี้หนูโอ้ย อาจจะบ่มักครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ หลังที่หนึ่งผ่านไป เมื่อวานนี้ พ่อเพิ่นโทรบอกว่าไปเบิ่งหนูแหน่เด้อว่าซั่นมาใส่ บ่วงใส่กับเนี่ยเพิ่น หาคนงานมาตัดอ้อยเหลือดอนน้อยๆ เฮ้ยหลังที่สองครับเดี๋ยววางตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวมาเก็บตัวเดียว เฮ้ยหลังที่สองก็บ่มาใกล้เลยครับ เป็นแง่ขี้ไต้กับหัวมันเนี่ยหลังนี่ คือว่าแหละครับหนูป่าอ้อยมันเข้ากับดักยากนอกจากไผสิมีเหยื่อดี เขาเจ้าบ่อึดแนวกินเนาะ ต่อเลยครับ หลังที่สาม กะบ่ลั่น ยังเงียบ ถามว่ามีหนูบ่มีนะครับหลาย แต่กะ บ่ออกมา ถือกับดักเลย หรือว่าผมมักกลิ่นน้ำหอมที่ผมดัดแปลงใส่ใหม่ล่ะมั้ง หลังนี้ก็ เป็นจั่งใด อ๋อ ไม่มีอะไรมาใกล้เลย โอ้คือลั่นแรงแท้เนาะ อีกประมาณสามหลังครับสองหลังสามหลังล่ะมั้ง หกหลายกะจักสิใส่จั่งใดเนาะ อึ๊บ ใครน่าจะถืกบ่วงลวดหลังหนึ่ง ตัวหนึ่งครับมีความหมานอยู่ดอก อีกสามหลัง อืมเห็นกับดักแต่ไกลเลยบ่ลั่นครับ เสียดายอยู่เดะ ทางนี้ ทางนี้ก็บ่ลั่นครับเอ้า เดี๋ยวค่อยไป สรุปผลงานข้างนอกครับเดี๋ยวเก็บ ออกไปกันผลงานกลับบ้านกันเลยครับ
สรุป
เมื่อกี้นี่หลังสุดท้ายประมาณหลังที่ห้าที่หกเลยนะครับผมพอแต่เสือก โอ้ย นี่แหละฮอยกัด ฮอยกัดบ่แน่ใจว่า อิหยังกัดเนาะครับมันขาดเลยไหม เห็นบ่ล่ะ อ๋อนี่แหละครับเอาเป็นว่าเสือกขาดเลย แต่ว่ากลับบ่เห็น อาจจะเป็น แมวหรือหมาหรือว่าโตอิหยังก็บ่แน่ใจครับแต่ว่าหม่องฮอยนั่นหม่องผูกเสือกไว้หลังสุดท้ายน่ะถูกแน่นอนล่ะเพราะว่ามันมุน ฮอยถูกอยู่เนาะมุนเละๆเลย แต่ว่ากลับบ่เห็นครับเสียดาย มาสวยพุ่นบ่พุ่นน่ะ เจ็ดโมงกว่าแล้วค่ะแต่พยายาม จะใครมายามฟังทางนี้ก่อนสรุปผลงานครับ ก็แค่แน่มื้อนี้ก็ยังหมานอยู่ ได้มาโตหนึ่งหนูพุก เอากลับเข้าบ้านก่อนครับบ่เป็นหยังดอกก็ถือว่าหมานคือเก่านั่นล่ะ สำหรับคลิปต่อไปสิไปหาใส่บ่วงใส่กับทางไหนเดี๋ยวถ่ายเบิ่งใหม่นะครับเนาะ สวัสดีครับ